อ่ะตั๊กแตนจ๋าตอนนี้อัปเดตหน่อยซิชีวิตเป็นไงบ้างหลังจากแบบว่าเราได้แบบมีการแบบเขาเรียกนะออกคอนเสิร์ตตอนนี้ทั่วเลยเออ
ได้เพลงตัวเองมาร้องอะไรอย่างเงี้ย
เราร้องคุ้มกับสิ่งที่พี่เอ
อ๋อตอนนี้ก็
เออให้ไปยังเออ
จ่ายไปให้ยัง
พยายามรับงานให้มากที่สุดค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็คิวค่อนข้างแน่นพอสมควร
อืม
เรียกว่าแน่นแหละ <laughs> แน่นแหละ
เออเออเออมันเป็นยังไงบ้างกับการที่ได้กลับมาร้องเพลงที่เราเคยร้องติดปากมานาน
โอ้ยตัวเราเองเราก็มีความสุขนะ เพราะว่าแฟนเพลงที่เขารอฟังเพลงเก่าๆของเราเขาอินกับเพลงอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเราได้ร้องเพลงคือมันเหมือนกระหึ่มมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเราเองเราก็ตื่นเต้นมากกว่าเดิมด้วยนะ
อืมเพราะว่า
เออ
มันเหมือนว่าเราได้กลับมาร้องเพลงที่เราเคยทำเราเคยร้องมันตัวเราอินด้วย เวลาเรา เขาบอกว่าถ้าเราจะมอบความสุขให้ใครตัวเราเองต้องมีความสุขก่อนด้วยใช่ไหมคะนั่นก็คือแบบเป็นที่มาเราตัวเราอินปุ๊บคนฟังเขาก็อินตาม
อืม
ร้องไห้หน้าเวทีอย่างเงี้ยตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะหลายคนมองว่าพอเราเปลี่ยนมาเซ็กซี่คนรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวตนของเราจริงๆตั๊กแตนอยากจะบอกเขาว่ายังไงบ้างว่า
เอาจริงๆอ่ะแตนถามแฟนคลับแตนทุกวันนะหน้าเวทีเนี่ยอย่างเมื่อวานแตนก็ถามนะว่าแฟนคลับแฟนเพลงอ่ะชอบแนวไหนของตั๊กแตนมากกว่าระหว่างแนวสู้ชีวิตกับแนวแบบแซ่บๆไงง่องบงงึดจักเม็ดอะไรอย่างเงี้ยเขาผลปรากฏว่าทุกเวทีที่เขาตอบกลับมาเขาก็บอกว่าชอบทุกเพลงที่ตั๊กแตนร้องทุกแนวอะไรอย่างเงี้ยเพลงแซ่บเธอก็ร้องถึงเพลงช้าเธอก็เอาอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่า
อืม
โอเคแล้วก็สมแล้วล่ะที่แตน เรียกตัวเองว่านักร้องไบโพล่าเพราะว่าแตนทำทุกแนว
อืมอืมอืม
<laughs> แนวลูกทุ่งภาคกลางแนวลูกทุ่งอีสานอินดี้หมอลำอะไรอย่างเงี้ยแตนก็ทำหมดเลย
อืมแล้วแต่ตอนนี้ตารางงานไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ตารางงานรู้สึกว่าจะเมษาแล้วค่ะเมษา
อู้ ต้องต่อแล้วนะเราต้องซื้อต่อแล้วนะเพราะว่ามันจะครบปีนะถ้าเมษาเนี่ย
มันจะครบปีแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ก็นู่นเลยค่ะวันที่30กันยา
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
30 กันยาก็คือวันสิ้นสุดใช่
ยังอีกยาวๆ ค่ะ
แล้วมองไว้ยังคะว่าหลังจากหมดสัญญา
จะต่อหรือว่ายังไง
ต่อไหม
ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตไปเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่รู้เนาะค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาแตนก็พยายามมาตลอดค่ะอย่างที่บอกใช่
ล่าสุดเห็นมีการเอาเงินให้ครูเพลงบนเวทีด้วยค่ะพี่แตนขาเป็นยังไงเรามาบ้าง
ใช่ใช่ค่ะจริงๆวันนั้นเป็นวันเกิดแกเป็นวันเกิดของอาจารย์แล้วคราวนี้เราก็อยากจะตอบแทนในสิ่งที่เราทำได้จริงๆมันเป็นเรื่องที่แบบว่าภายในใจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขาเคยดูแลเรามาบางเรื่องไม่ใช่แค่แต่งเพลงไม่ใช่แค่ทำดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องของการดูแลใจ บางสิ่งบางอย่างมันไม่สามารถพูดออกมาได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อันนี้คือรับเลี้ยงอาจารย์เลยใช่ไหมครับพี่แตนหรือว่า
ถือว่ารับเลี้ยงไหมคงไม่ขนาดนั้นเพราะว่าอาจารย์เขาก็มีครอบครัวมีลูกมีเต้าอะไรอย่างเงี้ยตัวเราเองก็ทำเท่าที่เราได้อย่างล่าสุดที่ให้ไปคนละล้านนั่นคือเป็นสิ่งที่เราทำได้แล้วแล้วก็ ถามว่าสิ้นสุดแค่นั้นไหมคงไม่มั้งก็มีโอกาสก็คงไป มีโอกาสคงทำเรื่อยๆอ่ะ
ค่ะ
อ่าฮะแล้วแต่จังหวะ
แล้วเรื่องความรักอะครับตอนนี้เป็นไงบ้างหัวใจ
ความรักของแตนก็คงที่ค่ะคงที่ยังคบกันเรื่อยๆเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเต็มที่เลยจะมีข่าวดีเมื่อไหร่มาครับ
ใช่ อุ้ยยังมั้งคะจริงๆข่าวดีของแตนก็เนี่ยแหละที่สุดในชีวิตแล้วก็เนี่ยแหละถ้าจะน่าจะเป็นเรื่องของงานของเพลง
แสดงว่าตั๊กแตนก็เชื่อว่า รักไม่รุ่งแต่งานก็รุ่งอย่างนี้เหรอใช่ไหมเราคิดยังไงมานะวันเนี้ย
จริงๆแตนว่า คนเรามันไม่ต้องครบร้อย ไม่ต้องเต็มองค์ประกอบก็ได้มั้งเพราะว่าใช่ใช่เพราะว่าชีวิตแต่ละคนแตนมองว่าเฮ้ยมันได้อย่างมันต้องเสียอย่างนะเพราะว่าแตนมอง
ไม่ต้อง perfect
ดูชีวิตซุปตาหลายๆคนเขาก็ไม่ได้แบบว่าจะได้ทุกเรื่องอะไรแบบเนี้ยคือถ้าเกิดเราได้เรื่องนึงแล้วไม่ได้เรื่องหนึ่งก็ไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ สู้ๆไป
อะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเรามีมุมมองมี mindset อย่างนี้
แม่เอค่ะ
อืม
แม่เอเป็นคนที่เปลี่ยน mindset ของตั๊กแตนพอสมควรแต่ถามว่าเปลี่ยนได้ทั้งหมดไหมยังไม่ถึงขั้นนั้นด้วยความที่แตนเป็นคนค่อนข้าง เจออะไรมาเยอะแล้วค่อนข้างแข็งนิดนึง
อืม
อาจต่อหน้าอาจจะดูโป๊กปักโป๊กปักแต่จริงๆแล้วข้างในก็อ่อนไหวพอสมควรนะคะแต่ว่า
อืม
พอแม่เอบอกว่า รู้จักให้อภัยนะลูกไม่เป็นไรหรอกเราไม่ต้องชนะทุกเรื่องก็ได้ถึงแม้ว่าเรื่องนั้นเราจะไม่ใช่คนผิดก็ไม่เป็นไรนะลูกปล่อยวางมันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หลังจากที่แม่เอบอกแบบนั้นแกก็บอกว่าแกขอนะอะไรอย่างเงี้ยแตนก็บอกแตนไม่รับปากนะว่าแตนจะทำได้ไหมแม่แต่ว่าแตนจะพยายามนะซึ่งตอนนี้แตนก็พยายามอยู่แล้วก็ ทำได้ส่วนหนึ่งละ
อืม
ยังไม่ใช่ทั้งหมดแต่ทำ
เพราะหลายคนมองว่าความรักมันจะทำให้เราอ่อนไหว
ใช่ใช่จริงๆมันหลายเรื่องนะ
จนเสียความเป็นตัวเอง
ใช่ใช่ค่ะจริงๆทุกคนมันมีความอ่อนไหวทั้งเรื่องความรักเรื่อง ความล้มเหลวการทำงานผู้คนอะไรอย่างเงี้ยมีหมดแหละ
เราผ่านตรงนั้นมาได้ไงเพราะมันดังเข้ามาทีเดียวหมดเลยทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องความรักมันจะมาพร้อมๆกัน
นั่นน่ะสิหนูก็ยังมองอยู่เลยว่าหนูผ่านมาได้ยังไง
เรา
น่าจะกำลังใจจากแฟนๆด้วยมั้งคะ
ณวันนั้นคิดไหมว่าฉันจะผ่านตรงนี้ไปได้ยังไง
แตนมองว่าเราต้องรักตัวเราเองก่อนหมายถึงว่ากำลังใจอ่ะคือทุกคนต้องการกำลังใจแหละแต่ว่าเราต้องสร้างกำลังใจให้กับตัวเองก่อนอันดับแรกเราไม่ต้องไปรอกำลังใจจากใครเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถสร้างกำลังใจให้ตัวเองก่อน มันจะเป็นผลมากๆเลยนะคะ
ณวันนี้ถ้าจะมีรักใหม่เราสแกนได้ไหม ว่าคนที่เข้ามาคนนั้นเขาจะมาด้วยจุดประสงค์อะไรหรือว่าเขารักเราจริงอย่างเงี้ย
เราไม่ใช่เครื่องสแกนอ่ะเราไม่รู้หรอกว่าเขาคิดอะไรบางทีเขาพูดอีกอย่างหนึ่งใจเขาอาจจะคิดอีกอย่างหนึ่งก็ได้เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าเราอ่ะต้องรู้จักเผื่อใจ
คือพร้อมจะเรียนรู้ใหม่
อะไรแบบนี้สมมุติว่าจะมีความรักครั้งใหม่ก็คงจะแบบ คงไม่ได้ทั้งหมดของชีวิต
อืม
อาจจะเป็นแบบแค่หุ้นส่วนในชีวิตก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องการที่จะแบบ
อืมอืม
ไปคาดหวังหรือครอบครองอะไรขนาดนั้น
แล้ววันนี้อยากจะแต่งเพลงช้าสักหนึ่งเพลงมาเพราะว่าชีวิตที่ผ่านมาเรายังไม่มีเพลง ช้าในช่วงที่ผ่านมาเลยนะ
อ๋อล่าสุดในแตนก็ปล่อยท้าวเวสสุวรรณไปอันนั้นก็จะเป็นเพลงเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เออ
ไปแต่ว่าเดี๋ยววันที่11มกราคมนี้ตั๊กแตนจะปล่อยเพลงเด็กทุน
เออ
ค่ะเพลงนี้ก็กินใจพอสมควรเลยแล้วก็เป็นเพลงที่โดนมากๆเลยอยากให้แฟนๆรอฟังได้ค่ะ
ร้องไห้ไหมเราร้องไห้ไหม <laughs>
แต่ความลับ ที่ฉันเก็บไว้มีหลายคนแอบเห็น ฉันก็อายที่ฉันเป็น โดนถมถุยก็ฟื้นยิ้มสู้ เป็นเด็กเธอเป็นเด็กทุน ที่เธอจัวจุนค่าเรียนกินอยู่ ในใจไม่มีใครรู้ฉันเจ็บเก็บกดแค่ไหนประมาณนี้ค่ะ
ไม่งั้นพี่ถามเผื่อเลยมันคือชีวิตเราหรือว่า
จริงๆเป็นชีวิตของสังคมทั้งอดีตแล้วก็ปัจจุบันก็ยังมีอยู่ซึ่ง ส่วนใหญ่ก็จะมีเสียมีพี่ๆคนมีตังอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาแบบว่า เหมือนแอบรักเด็กนักศึกษานักเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ทุนการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็ ปิดบังว่ามีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะเจอเยอะ
อ่า ณวันนี้เราอยากทำเพลงช้าที่เป็นลิขสิทธิ์ของตั๊กแตนเองเลยมะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นลิขสิทธิ์ของแตนเลยถ้าใครอยากรู้ว่าลิขสิทธิ์ของแตน มีเพลงอะไรบ้างใน YouTube ช่องตั๊กแตนชลดา Official นั่นคือทั้งหมดเลยก็มีเป็นร้อยๆเพลงเหมือนกันนะคะใช่
อืม โอ้โห
อยากให้ทุกคนฝากตามไปดูอย่างเช่นโบกใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็ใช่โรงฆ่าสัตว์ก็ใช่รุ่นนี้บ่มีคำว่าเหงาอย่างเงี้ยก็ใช่ค่ะแล้วก็เพลงใหม่ๆอีกเยอะเลย
อืมโอเคครับขอบคุณค่ะ